เก็บโลกมาเล่ากับ The Nomad วันนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมไปกระชับความสัมพันธ์ไทยบราซิลผ่านเสียงดนตรีครับ Ambassador, congratulations.
Thank you very much.
Great concert.
Thank you very much for coming to the concert.
Hey, thanks, thanks for having me. Thanks for having me. Great uh, repertoire and you know the program that they they put together, the musicians. Great initiative. What's the uh, what's the idea behind?
Since, since I arrived here in, in Thailand, I wanted to do, instead of like promoting Brazilian music,
Uh-huh.
I wanted to do something, you know, joining Brazil and Thailand.
Uh-huh.
So I met uh, Paulo Zereu, the pianist, and I said, Paulo, I want to do something, you and the Thai pianist at the beginning. Thai pianist playing Brazilian and Thai songs.
Uh-huh. Uh-huh.
Well, we couldn't find the, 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 the Thai pianist.
Hmm.
Took some time, and then one day he introduced me to Paye.
Uh-huh.
Then I said, oh, are there many Brazilian and Thai songs that have, uh, uh, that can be played piano and violin?
Uh-huh.
He said, yes, lots of them.
Uh-huh.
So I said, why don't you join?
Uh-huh.
Why don't you try to organize something with Paye?
Mm.
And they presented me with a program. They said, good, I'm gonna propose that to Brazil.
Mm-hmm. Mm.
And then one day I was talking to uh, former Foreign Minister Kasit.
Mm-hmm.
Then I said, what about the two of us organizing something
Uh-huh.
to, to celebrate the friendship,
Mm.
Brazil-Thailand friendship? Said, good idea.
Mm.
And so we get together, both of us financed
Uh-huh. Uh-huh.
everything.
Yeah.
And I think it was a very good idea.
Yeah.
It was lively.
Yeah.
And I think Brazil and Thailand, mainly its people, they are lively. So it really represented,
Mm-hmm. Mm-hmm.
really, I think they, we really gave the right message.
Mm. Friendship.
Friendship.
ไทยกับบราซิลนั้นต่างคนต่างเป็นประเทศที่เป็นคล้ายๆกับอู่ข้าวอู่น้ำของโลก
อ่าฮะ
คือส่งอาหารออกไป
อืม
นะฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะร่วมมือกันในเรื่องของอาหารได้
ครับ
กับอันที่สองก็ในเรื่องของพลังงาน
อืม
ทดแทน
อือฮึ
นะครับแล้วก็อันที่สามก็คือตอนนี้บราซิลเขาเจริญมากขึ้นเขาต้องสร้างบ้าน
อืม อือฮึ
ต้องอะไรฮะผลิตรถยนต์มากขึ้น
ครับ
มันก็เป็นโอกาสที่ทางอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์และอุตสาหกรรมก่อสร้างของเรารวมทั้งอาหารด้วย
ครับ
นะฮะที่เราสามารถจะส่งไปขายที่ที่บราซิลได้
อืม อืม ครับ
ก็นี่ก็เป็นเรื่องหลักใหญ่ก็คือให้ให้ตัวสมาคมเป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบราซิลเสริมงานของกระทรวงต่างประเทศนะของรัฐบาลและของทั้งภาคประชาชน
อะฮะ ครับ อือฮึ อืม ครับ แต่วันนี้เราใช้ดนตรีเป็นตัวเชื่อมไทยกับบราซิลเข้าด้วยกัน
ใช่ครับแล้วก็คิดว่าที่มากัน สองสามร้อยกว่าคนนั้น
อะฮะ
ทุกคนมีใบหน้า
ยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ฟังทั้งเพลงไทยเพลงพระราชนิพนธ์
ฮะ ฮะ
เพลงบราซิลหลายรูปแบบนะฮะทั้งที่เป็นคลาสสิก
ฮะ ครับ
เป็นเพลงร่วมสมัยจะเป็นพวกแซมบ้าแทงโก้บาสโนวา
อือฮึ อืม อือฮึ
หรือว่าเพลงไพเราะนะฮะต่างๆของเขามันก็หลากหลายแล้วก็นักดนตรีก็เป็นนักไวโอลินก็เป็นคนไทย
ครับ อืม อือฮึ
ส่วนนักเปียโนเป็นคนบราซิล
อะฮะ
มันก็เป็นอะไรฮะเป็นเป็นคู่
ครับ
ที่ดีแล้วก็เขาเล่นกันได้อย่างงดงามนะฮะ
อืม ครับผม
ทั้งเปียโนกับไวโอลินไปด้วยกันก็ผมออกดูหน้าตาของคนแล้วทุกคนที่เมื่อจบแล้วเดินออกมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างยิ่ง
อยากไปบราซิลเลยครับ
ก็อยากไปบราซิลแล้วก็ขอเชิญชวนฮะผมคิดว่าเราน่าจะไปทำความรู้จักกับบราซิลเพราะตอนนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นมาในระดับอะไรฮะ
<laughs>
top สิบ
อืม
หนึ่งในสิบของโลก
สวัสดีครับ
ไม่ทราบมาก่อนว่าเป็น stand up comedian ก็ได้
<laughs> คือชอบ
You you could you could be you could be
จริงๆใจ เนี่ย ชอบชอบเล่นตลกครับแต่ตลกไม่พอเลยต้องใช้ดนตรีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซ้อมนานไหมครับสำหรับดนตรีที่มาจากประเทศบราซิล
เออจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้จักถึงเราจะไม่เคยไปบราซิลกันนะครับแต่
อือฮึ ครับ
เราก็พอจะรู้ว่าบราซิลเนี่ยมีวัฒนธรรมทางดนตรีเนี่ย
อือฮึ
ค่อนข้างจะสูงมากเลยแต่พอผมเริ่มมาแบบเข้าไปดูมากขึ้นเนี่ยเข้าไปศึกษาว่าเราควรจะมีเพลงอะไรที่เป็นบราซิลมากกว่า
อืม อืม
บอสซ่าหรือแซมบ้าหรือเปล่า
อะฮะ อืม
ก็พบว่า เยอะกว่าที่เราคิดไว้มาก
ครับ
เขามี tradition ดนตรีของเขาตั้งแต่ดนตรีคลาสสิกจ๋าเลยจนถึงบอสซ่าที่เรารู้จักเลย
อืม อือฮึ อืม อืม
คือ range เนี่ยกว้าง
ครับ
มากแล้วก็ศึกษาเยอะครับเราเองก็ไม่เคยไปเราก็ไม่ไม่ไม่ได้เข้าถึงเต็มที่
อือฮึ
แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เราศึกษาแล้วก็อาจารย์เปาโลเนี่ยก็เป็น Brazilian ด้วยก็ให้ความรู้ให้ความอะไรได้มากขึ้น
อือฮึ อือฮึ อืมอืม
ส่วนผมเองก็เอาความรู้นั้นเนี่ยเอามาปรับให้มัน entertain
อือฮึ
มากขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็สนุกดีนะ
อื ม ๆ ๆมีแอบแซวศิลปินที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะ
อ่าก็นะครับก็ขอโทษทีแล้วกันนะครับ
<laughs> อารมณ์ขัน อารมณ์ขัน No no loving it loving it loving it นะครับทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย
อ่า ขำๆไปครับขำๆไป ครับ
นะครับเอ่อดนตรีคลาสสิกของบราซิลเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับสิ่งที่เป้คุ้นเคยโมซาร์ทเบโธเฟนเนี่ยมันมันต่างกันยังไงฮะสำหรับนักดนตรี
ครับคือจริงๆแล้วดนตรีของบราซิลเนี่ยสังเกตเห็นชัดเจนเลยว่าจะมีกลุ่มที่เขาเรียนตะวันตก
อือฮึ
แล้วเอากลับมาที่บราซิลนะครับซึ่งภาษาการดนตรีเนี่ยจะฟังแล้วเหมือนตะวันตกมาก
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เขารู้ทฤษฎีดนตรีแต่เขาไม่เคยเรียนตะวันตก
อืม ครับ
แล้วก็สัมผัสได้จากดนตรีที่มันออกมาอย่างเช่นถ้าผมยกตัวอย่างเนี่ยดนตรีคลาสสิกไปเลยเทียบกับอันโตนิโอคาร์ลอสโจบิมซึ่งแต่งแบบ
อืม
Girl from Ipanema เพลง
อือฮึ
hot hot บอสซาโนวาทั้งหลายเนี่ย
อืม
คนละภาษากันเลย
ครับ
นะครับซึ่งช่วงเวลาเนี่ยต่างกันแค่ประมาณห้าสิบปีแค่นั้นเอง
อือฮึอือฮึ
ซึ่งมันมหัศจรรย์ครับในประเทศเดียวที่คุณจะมี
อืม อืม
เรียกว่าวาไรตี้ได้ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อคือ
อืมอืม
มหัศจรรย์มากแล้วสำหรับผมเองก็มีหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์นั้นอะให้มาให้มันเข้าด้วยไม่ใช่เรียกว่าเล่นตามใจชอบ
ครับ อือฮึ
คุณก็ต้องเรียกว่าไงให้ความเคารพ
ครับ
ผู้ประพันธ์เช่นกันเล่นให้ถูกเล่น
อือฮึ
feel ให้ได้
อืม
แล้วก็อาจจะมีความเป็นส่วนตัวเข้ามานิดหน่อยๆบ้างอะไรเงี้ยเพื่อจะได้มีแบบ
อืมอืมอืม
signature ของตัวเองนิดนึงอะไรอย่างงี้
เข้าถึงยังไงนะเพราะแต่ละเพลงอย่างที่อย่างที่เป้บอกคือ range มันหลากหลายมากค่อยๆไต่อารมณ์ขึ้นมานะฮะจากแบบว่าโอ้โห
ครับ
mellow เศร้าซึ้งรักที่ผิดหวังมาสู่อารมณ์ที่สนุกสนาน
ใช่คือ
อยู่เข้าอยู่เข้าถึงอารมณ์ของศิลปินที่ประพันธ์เพลงไว้ยังไงฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย ก็ดีที่สุดเนี่ยเราควรจะไปเห็นด้วยตา
อือฮึ
นะครับแน่นอนอยู่แล้วแต่
เดี๋ยวไปด้วยกัน
อ่าใช่ไหมพูดแล้วนะอยากไปดูบอล
<laughs> บราซิล <laughs>
<laughs> ก็มันเป็นเรื่องของการศึกษาชีวิตของนักแต่งนิดนึงอะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกคือถ้าเราเหมือนนักประพันธ์ผู้หญิงที่เขาได้ทะเบียนหย่าใบแรกของบราซิลเนี่ยมันตลกไหมครับทำไมบอกอยู่ดีเขาก็แต่งเพลงเนี่ยเพลงก็เศร้าๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็พยายามเข้าใจว่าเอ๊ะเนี่ยผู้หญิงที่แบบมีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ยแล้วแต่งเพลงได้เพราะขนาดเนี้ย
อืม อือฮึ
มันไม่ใช่แค่เพราะหรือเปล่า
อืม
หรือว่าในอารมณ์ของ Girl from Ipanema พอเรารู้ว่า
อืม
นักแต่งเพลงเนี่ยเป็น playboy
เออ
มากๆเนี่ย
อะฮะ
คุณก็เล่นแบบจะเพราะๆเฉยๆก็ไม่ได้แล้วคุณต้องแบบมี
เออมีลูกเล่น
ลูกเล่นมีเซ็กซี่มีนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันแล้วมันสื่อไปถึงไปถึงตัวเพลงด้วยด้วยด้วยทำนองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา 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 อือฮึ
มันมีความเรียกว่าไงอะมีความมีเสน่ห์ของมันอะ
อืมอืมครับ
เนอะ แบบดีมากเลยครับ
แล้วลูกเล่นหรือ signature ของเป้ที่ใส่เข้าไปในงานวันนี้คิดว่าคืออะไรฮะ
ก็ ของผมเนี่ยก็คง
นอกจากอารมณ์ขันซึ่งนั่นคือ
อ่ะอ่ะ
<laughs> สัมผัสได้
ก็เพลง พยายามครับ
สัมผัสได้
คือ signature ของผมก็คงเป็นไวโอลิน
อือฮึ
เพราะว่าอย่างที่บอกเพลงที่เล่นวันนี้ส่วนใหญ่
อืม
ไม่ใช่เพลงของไวโอลิน
อือฮึ
มีเพลงของไวโอลินแค่ประมาณ สาม เพลงแค่นั้นเอง
อือฮึ
นอกนั้นผมเอามาเรียบเรียง
อืม
ใหม่หมดเลย ดังนั้น signature มันจะอยู่ตามที่ต่างๆ
อือฮึ
แต่สำคัญที่สุดก็คือเสียงของไวโอลินซึ่ง
อือฮึ
ผมก็เลียนแบบใครไม่ได้ ใครก็เลียนแบบผมไม่ได้
อืม
ดังนั้นตรงนี้เป็น
อืม
signature ที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อือฮึ
เรื่องความสนุกเรื่องความอะไรอย่างนี้
อือฮึ
ผมอยากจะทำให้ดนตรีคลาสสิกมัน
อือฮึ
มันเปลี่ยน
อืมอืม
นะครับเราเราดนตรีมันดีอยู่แล้ว แต่ด้วย presentation ของมันเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ทำให้คนรู้สึกว่ามันต้องปีนบันได
อืม
แต่ถ้าเราทำอย่างนี้เขารู้สึกจับต้องได้ ให้เขารู้สึกว่าเขาด้วยได้แสดงด้วยเนี่ย
อะฮะอะฮะ
มันก็จะสนุกในอีกแบบหนึ่งดนตรีเราก็เล่นให้ดี
อืม ครับ อือฮึ
แต่ entertainment เราเพิ่มเข้าไป
อือฮึ
นู่นนี่นั่น เราเลือกเพลงที่คนเข้าถึงด้วย เลือกเพลงที่คนควรจะสัมผัส
อืม อืม
ด้วย แล้วก็เลือกเพลงที่เรากับคนดู
อืม อือฮึ
สามารถแจมกันได้ด้วย
อืม
มันก็ได้นะคอนเสิร์ตที่ดีคอนเสิร์ตหนึ่ง
อือฮึ การร่วมงานกับเปาโลฮะ
ดีครับสนุกมากคือผมเองก็ไม่เคย
ฮะ
เล่นเพลงบราซิลมาก่อนในชีวิต จะบอกได้เลยว่านี่ครั้งแรกทุกเพลงเลย
ว้าว
ครั้งแรกทุกเพลงเลย
โปรมากฮะ
โน้ต โน้ตเยอะมากแล้วก็เราก็ทำการบ้านเยอะเหมือนกันแต่ว่าเต็มเต็มที่เต็มใจ
ฮะ ครับ
เพราะว่า
อืม
ดนตรีมันมหัศจรรย์นะครับ ประเทศนี้ต้องต้องให้เขาจริงๆนะ
อือฮึ อืม
ส่วนอาจารย์เปาโลเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่เขาเป็นบราซิลที่ผ่านสายคลาสสิกมาเลย
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำคือ experiment กันทั้งคู่
อืม
เขาก็มาจับแจ๊สผมเล่นแจ๊สมาบ้างแต่ผมไม่เคยเล่น Brazilian jazz
อือฮึ
เคยแต่ฟังเคยแต่ชิลอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
ผมเล่นเองมีอีกเรื่องหนึ่งเลยพี่วี
อือฮึ อืม
ก็เนี่ยเรียกว่าเป็น experiment ค้างคาวกินกล้วยเขาก็ไม่เคยเล่นเพลงในหลวงก็ไม่เคยได้ยิน
อือฮึ อะฮะ อืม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 
อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ใหม่
อือฮึ
มากแล้วผมอยากให้มีอย่างเงี้ยมากขึ้นในบ้านเรา
อืมมันก็มันก็สะท้อนมิตรภาพไทยบราซิล
มันสะ มันสะท้อนมันสะท้อนแล้วมันเล่นกันได้ผ่านดนตรี
ผ่านดนตรี อือฮึ
ภาษาเดียวกันอยู่กันคนละขั้ว
อืม อือฮึ
โลกเลยแต่ทำไมคุยกันรู้เรื่อง
อือฮึ อืมครับ so we have something in common many things I guess
Oh totally many things ครับภาษาดนตรี
ฮะ ฮะ
ถ้า คุณเปิดใจให้มันเนี่ย
ครับ
คุณคุยกับใครก็รู้เรื่อง
อืมครับผม
After when we started to, to play, to rehearse all these songs, all pieces,
อืม อืม
and it passed very, very good with uh, Brazilian songs, you know.
อือฮึ อือฮึ
And uh, I feel that the Thai melody and Thai people have many, many aspects
อืม
similar
อืม
with Brazilian people.
Like what?
feelings.
Mm-hmm.
Uh, we, we have a very, very good humor,
Uh-huh. Humor, yeah.
you know.
Sense of humor. Yes.
Yes, you know, and uh, the Thai people, Thai music, Thai music show that it was beautiful, always beautiful fe- uh,
Mm. Mm. Mm.
feelings and humor, and, you know,
Mm. Mm.
that is very
Mm. Mm.
similar with Brazilian.
Mm. How is it like performing with Pe?
The, uh, for me was, uh, I am very, very happy to, to play with him because he is a fantastic violinist, and, uh, and, uh, I'm very, very good, um, how can I say, colleague to
Mm.
rehearse together, to practice together,
Mm-hmm. Mm.
you know, we understand very well.
Mm.
Huh?
Mm.
And, uh, yeah, for me it was very, very
Uh-huh. Mm.
special, uh, opportunity to play with him.
Uh-huh. Uh-huh.
The program was a mix of classical music, both from Thailand and Brazil, and also some popular music, bossa nova.
Yep. Yeah.
I think Thais, they like Brazilian music a lot,
Uh-huh.
but they don't recognize.
Ah.
If you go in a shopping mall, the music in the background, it's always Brazilian music.
<laughs>
And you ask a Thai guy, what music, where is this music from?
Uh-huh.
Oh, I don't know. I said, that's music from Brazil.
Brazil, yeah.
So they like the sound, but they can't recognize it.
Mm-hmm.
They still don't know that that sound is from Brazil.
Ah. Uh-huh. Uh-huh. Yep.
But I think it's present in, in, in Thai,
Mm.
in your ears.
Mm. Mm.